ครับสวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่ที่บ้านนาสามัคคีนะครับ ซึ่ง เราจะเห็นว่าภูมิทัศน์ขณะนี้เดือดร้อนฝนตกแค่2 วัน นะครับ ผมอยู่กับท่านนายกทองอินเสียหบุตรครับ กับ คุณพี่เจ้าของบ้านอยู่บริเวณนี้ ท่านนายกครับ
ครับ
เดือดร้อนอย่างนี้ท่านนายกมีแผนจะแก้ไข ให้กับพี่น้องบ้านนาสามัคคียังไงครับ
โอ้เรามีแผนอยู่แล้วครับเรามีแผนเราจะ swing water น้ำลงใต้ดินเก็บไว้ใต้ดินนะครับตรงจุดน้ำท่วมนะครับ
ครับ ครับคือ
เรามีแผนจะทำอยู่แล้วนะครับ
ครับ ก็แสดงว่าท่านนายกจะหา วิธีส่งน้ำบริเวณนี้ลงไปใต้ดิน
ใช่ครับ
เพื่อไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อน จุดที่เราจะส่งน้ำเป็นบ่อระบบปิด
ครับ
คือเจาะรูลงไป
ครับ
ใส่หิน ใส่ทราย ใส่อิฐทรายกบเด็กเดินเล่นธรรมดา
ครับ
ไม่เป็นอันตรายเกิดขึ้นนะครับ
ไม่
ก็แสดงว่าน้ำจุดนี้ไหลมาทางจุดโน้นนะครับ
ทิศเหนือทิศเหนือ
ครับจากทางทิศเหนือนะครับ ไหลมาจุดนี้ ก็แสดงว่าอีกสักหน่อยเราจะไปจุดที่เป็นต้นปัญหานะครับ